กริ๊งหน่องกริ๊งหน่องสวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีครับมาจ้า
สวัสดีค่ะ
มาแล้วดีครับ
เอาดอกไม้มาฝากด้วย
ประตูบ้าน
โอ้เชิญเลยเชิญเชิญ
ประตูบ้านซีทูไหม
มาเยือนบ้านมหาสนุกเลยนะคะ
แน่นอน โอ้ยแขกของเรามามาเชิญนั่งครับ
โอ้ไฮโซนะฮะ
โอเคไหม นี่
ที่หนูอ่ากับกิจมาขึ้นบ้านใหม่ให้พี่นะคะ
ครับ ขอบคุณมากคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
ตอนแรกนึกว่าอยู่แฟลตนะฮะเนี่ยพี่ไก่
ไม่บอกล่วงหน้า
ดูไฮโซนะฮะ
เฮ้ยก่อนหน้านี้อยู่คลองจันทน์
อ๋อ
นี่พอดีถูกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ชุดใหญ่ก็เลยมาอยู่ที่นี่โอเคไหม
อ๋อแล้วฮะ เออ
บ้านสวยบ้านสวย
เออดีฮะดีฮะดีฮะ
เหมาะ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 กับเราไหม
อ้าวแล้วภรรยาไปไหนครับ
เรียกว่าผีบ้านผีโอ้ย
อ๋อมาแล้ว
อ้าวตายแล้ว
พูดปุ๊บมาปั๊บ
มาแล้ว แหม
สวัสดีค่ะโอ้
นี่ ใช่
เข้าใจเขาบอกอยู่คอนโดเนี่ยต้องเลี้ยงสัตว์
เออ
ฉันไม่ใช่สัตว์ฉันเป็นมนุษย์
นี่ไงอ๋อ
ไม่เมื่อกี้ดูไม่ทันเดี๋ยวก่อน
อ๋อแล้ว
และฉันไม่ได้เป็นเมียเขาด้วยขอแก้ข่าว
เอาแล้วเรื่องแล้วยังไงฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายทั้งประเทศจะผิดหวัง
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้ฉัน
ฉันกลัวจะเสียเกียรติยศชื่อ
นะนะนะ
ฉันดูไม่ทันแกออกมาจากเสาไหนวะ
เสียง
สามีสามี
ฉันไม่ได้เป็นลูกเทวดา
สามี
นี่แขกมาเอาดื่มอะไรมายังดื่มน้ำไหมดื่มน้ำไหม
อะไรนะครับ
กินอะไรป่ะ
หิวหิวหิว
ดื่มน้ำไหม
เออ ได้ได้เอาฮะ
หิวน้ำหิวน้ำ
เอาน้ำนะ
เอาเอาเอาพาไป
ถ้าพี่
หิวน้ำหิวน้ำ
น้ำหิว
มีน้ำใจก็เอามาสักครั้งแล้วไป
โอเคนะ
มาเลยฮะจัดเลยฮะ
น้ำน้ำไปเอาสิ
โอเค
น้ำ
เธอใกล้อะเธอ
เออ
คือฉันไปเอา
ใกล้กว่า เออเธอใกล้กว่าไปเอาสิป่ะ
อ่ะ
เธอใกล้กว่าไงไปเอา
ทำไมใช้ภรรยาอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่เพราะเขานางควบเร็วไง
เพราะว่าไม่มีแม่บ้านไงจุดนี้
เห็นไหมนางควบ ถ้าเราเดินไปเนี่ย
หมดหมดกัน
อาจจะช้านี่นี่
อ่าค่ะพี่
กิดกิดมาทำไมอ่ะ
อ้าว
อ้าว ตาย
กิดเขามาทำไมอะตุ้ย
อะไร
ฮะก็สัตว์เลี้ยงหนูเหมือนกัน
เขาเป็นแฟนกันกิจกับมาช่า
เอ๊ะ เป็นแฟนกันเหรอ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เอ้าแล้วมดดำไม่ใช่ไม่ใช่เมียแกเหรอ
โอ้ ไม่ใช่
จะบ้าเหรอ
นี่
ไอ้นั่นไม่ใช่
จะว่าไปเนี่ยตอนนี้หนูก็แอบสงสัยแล้วนะ แรกๆหนูก็ไม่ได้สงสัยมากแต่ว่าช่วงทำงานด้วยกัน
แอบ
อืม
ได้เยอะนี่ชักเริ่มสงสัยแล้ว
ไม่ต้องไปสงสัย ชิน
ดีดีดี
ชินว่ะเรื่อง
ดีมากดีมาก
เป็นแขก
ดีมากดีมาก
นั่ง
เป็นแขก
คุณอา
ดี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 
นั่ง นั่งพับเพียบข้างล่างเลยนะคะคุณอา
อาชิน
เหรอเหรอแล้ว
อืม
ไม่ใช่
ขอบพระคุณค่ะ
กิจนะไม่ได้เป็นสามีมดดำหรอกสบายใจ
อืม
เหรอฮะ
ได้
อืม
ไอ้มดดำมาเป็นผัวไอ้กิจ
รู้สึกยิ่งแย่เข้าไป
เอ๊ยยังไงผม
เอายิ่งยากกว่าเดิม
แย่เข้าไป
เริ่มงงแล้วเนี่ย
อีก
กว่าเดิมอีกนะคะ
อ้าวอยากให้สบายใจไม่ใช่อะไร
ไม่ไม่อยากรู้ว่าเออไอตอนที่ที่จีบเนี่ยคือ
เออ
กล้าเนอะกล้าจีบชาเนอะ
อะไรนะฮะ
นะ
เออแกนี่กล้ามากอะนะ
แต่หนูยืนยันว่าเขาจีบหนูนะคะ
อืม
อ่ะบอกไปเลยใครจีบใคร
เอาร้อนตัวขึ้นมา
ยังไงตอนตอนจีบอะเล่าให้ฟังหน่อยจีบยังไง
หนูยืนยันนะ พูดความเป็นจริงไปกิจ
เขินเลยเนี่ยมาเล่าเนี่ย
เออได้ไหมได้ไหมไม่เคยเคยเคยเล่า
ได้ได้ได้
อย่าอย่ามาโยนที่ใส่อย่ามาโยนใส่ที่ชาตินะ
เล่า ก็มันมันรู้จักกันก่อนนะครับรู้จักกันแบบเจอที่
ครับ ทำงาน
เอทาเจอกันแกมมี่อะไรเงี้ยก็รู้จักกันตั้งนานละ
ไปเจอกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เจอเคยเจออยู่แล้วเสร็จแล้วก็แบบว่า คุยกันไปคุยกันมาอะไรเงี้ย
อืม
อื
ครับก็เลยค่อยๆแบบ
ม
เจอกันไปเที่ยวด้วยกันไปไหนด้วยกันอะไร
อืม
เห็นบอกมัน
คือว่าเป็นเพื่อนก่อนนี้
เป็นเพื่อนก่อนเป็นเพื่อนก่อน
เป็นเพื่อนก่อนเห็นบอกมีงานหรือเปล่างานของเอไทม์ล่องลงล่องเรือ
ไม่คือสมัยตอนแรกๆเนี่ยชาก็ไม่ได้คิดว่าคือเขาเด็กกว่าไง
อุ้ยอะไร
อ่า
อืม
อันนี้พูดจริงๆ
อันนี้เด็กกว่าเหรอ
เด็กกว่า
เด็กกว่า
จริงเหรอเฮ้ย
โอ้
ยินนะหน้าใกล้เคียง
เด็กกว่า
เด็กกว่าเนาะกว่านะ
กันแล้ว มีความรู้สึกว่าแบบว่าเออเลยไม่ไม่กล้าสนใจมากเพราะว่ากลัวว่าแบบเดี๋ยวไปไม่รอดไง ไม่งออกไหมคะก็เลยแบบว่าก็มองว่าเออน้องน่ารักดีนะ
อืม
อ
โอ้ย
อะไรประมาณแค่นั้น
ืม ไปจีบเขายังไงอะ
ผมจะไม่ได้แบบว่าไปจีบแบบ เออเฮ้ยเนี่ยชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเราก็จะชวนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ชวนแล้วแบบ
อ๋อ
ใช่แล้วเราไปเจอไปเจอครั้งอ่าไปงานในไทม์ตอนนั้นเขาออกอัลบั้มก็ไปเจอกันจำได้เลยว่าไปจัดงานที่อ่าโรงละครคุณเล็ก
ว่าบางที
อ่า
ตรงวัดระฆัง
อ่า
โอ้บรรยากาศดีนะริมแม่น้ำ
อ่าเจอกันทีหนึ่ง ใช่เสร็จแล้วก็ไปงาน Green Wave ซึ่งเราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ
เอส เอ็ม เอส มาหาหนูบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรจะเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ
เอ
อืม
หนูแบบว่า
อ
อะไรวะ
อะไรจะเซอร์ไพรส์แต่คิดในใจ
พอคอนเสิร์ตปั๊บนั่งหน้าเลย
คิดในใจอยู่เหมือนกันนะว่าแบบว่าอย่าอย่าบอกนะว่าจะมาคือแบบเราก็แบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมคือแบบถ้ามาแล้วเราจะตื่นเต้นไหมอะไรเพราะเราเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาเขา
เออ
เขามาอะไรอย่าง
แบบเขาจะ
พิเศษ
นี้มีมีความรู้สึกดีๆ
อะไร
ใช่ใช่
กับเราอ่ามาจีบว่างั้นเถอะ
แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็มองไงเลยบนเวที
อืม แล้วก็แบบนั่งมองชาชาก็อยู่บนเวที
นี่ร้องเพลงไม่ถูกเลย
ชาก็
กลัวเหรอกลัวก็แจ้งตำรวจสิ
ไม่มันเขิน มันเขิน
อ๋อเขิน
เขาเขินเขาไม่ได้
พี่
เขิน
กลัว
เพราะว่าเขามีการแบบว่านั่งนั่งมองหนูแล้วทำอย่างเงี้ย
อุ้ยตาย
อุ้ย ตายละเพลงเพลิงเนื้อเนื้อลืมหมดเลย
อุ้ยเสียจังหวะนะ
เสียวอ่ะเสียวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่โอเค
อ๋อโดนละ
อันนั้นทำได้ยังไงอ่ะ
ไม่แกล้งเขาแกคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบคือมาช่าเนี่ยเขาจะไม่หลุดเลย
เออ
เออเออใช่เขาเป๊ะไงเขาเป๊ะ
คือเขาเป็นคนที่สวยตลอด
เออหนูเป็นคนซีเรียสหนูเป็นคนซีเรียส
สวยตลอดคือเขาจะแบบ ไม่ว่าอยู่บ้านหรืออยู่ข้างนอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
เออ
เออชีวิตเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจะสวยไปไหนวะเนี่ยเออก็เลยแกล้งเขาอะ
จะเครียดไปไหน
เป็นแฟนกับฉัน กด
เอาอย่างนี้แล้วตอนที่ moment ที่แบบว่าเป็นแฟนกันอะ
เป๊ะแล้ว ที่คุณมาช่าแน่ใจแล้ว
ชัวร์แล้วเป็นแฟนกันแล้ว moment นั้นจำได้ไหมอะ
ก็คุยกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งกิจบอกว่า เราไปญี่ปุ่นกันมา
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็
คืออยู่เมืองไทยเนี่ยมันทำอะไรด้วยกัน
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว
ไม่ได้มันแบบ
ทำอะไรด้วยกันไม่
มีช็อต
ใช่มัน
ได้เดี๋ยว
มีอีกช็อตมีอีกช็อตมีอีกช็อต
ทำไม่ได้มันเลยต้องไปญี่ปุ่น
คุณต้องเล่าก่อนทำอะไรหมาย
ไม่ใช่
มีอีกช็อตมีอีกช็อต
ถึงว่า กระหนุงกระหนิง
มีช็อตหนึ่งที่กิจเขารู้สึกว่าแบบเขาอยากจะแบบเออมารับชาแบบชาเล่นโยคะเสร็จแล้วชาก็บอกชาอยากไปกินข้าวที่เซ็นทรัลเขาบอกว่าอย่าเลย
อ่า
คนมันเยอะ
อือฮึ
แล้วเขาก็รู้สึกเศร้าเขาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะพอจะคบกันอ่ะเดี๋ยวเริ่มมีดรา
ดราม่าดราม่า
เออทำไมเป็น
ม่านิดหน่อย
ซึ้งซึ้งซึ้ง
โอ้โห
จะคบกันทำไมแบบว่าจะคบกันทำไมแบบเดินด้วยกันไม่ได้ก็เลยแบบจากจุดนั้นนะเขาเลยบอกชาติเราไปญี่ปุ่นกันแล้วกันนะ
ซึ้ง หาเรื่องไปเที่ยวเมืองนอก
เออนี่คือที่กิจบอกได้ทำอะไรได้
นั่นแหละค่ะ
ใช่
มากกว่าที่อยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ก็คือหมายความว่าเราอยู่ที่นี่เราก็เดินด้วยกันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเป็นข่าว
เดี๋ยวเป็นข่าวนะเธอ
อืม
อืมเพราะตอน
ตอนนั้นเราก็เรา
อืม
นั้นเรา
ก็ยังแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมดดำมันตามไปวีนด้วยเดี๋ยวมันรู้
ตอนนั้นมดดำมันยังเขาไม่เข้ามาแทรกใน
ใช่ใช่ ยัง
อ๋ออ๋อ
ชีวิตพี่ยัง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 มันยังไม่มามันยังไม่มา
ไม่รู้ยังไม่มาชีวิตดีมาก
ชีวิตยังดีอยู่
ชีวิตดีมาก
ชีวิตยังดีอยู่
ชีวิตยังดีมาก
พอ เราตัดสินใจว่าเฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยไปญี่ปุ่นดีกว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีคนรู้แน่ๆปรากฏไปปั๊บโอ้โห
เออ แล้วอะไร ตั้งแต่เคาน์เตอร์เช็คอินที่
โอ้โหใช่
ขึ้นปั๊บ
สุวรรณภูมิ
แอร์แอร์แอร์ไม่บอกสายการบินโทรเลย
โหนักข่าว
นี่นี่มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกันพอลงญี่ปุ่นปั๊บเท่านั้นแหละคนโทรเข้ามาเลย
เป็นเรื่อง
ใช่เราก็รู้
และใครโทรมารู้ป่ะฝาก
เป็นราว
พี่ชอตเหรอ
พี่ชอตโทรเข้ามา
พี่ชอตโทรมา
ฝากอยู่ ฝากข้อความไว้ที่โรงแรมพี่ก็โทรกลับไปก็เลยรู้ว่ารู้ว่าแบบเออเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีนักข่าวมาตาม
เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว แต่ตอนนั้นเราก็ไม่สนใจมากนะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันประมาณสิบกว่าวันนะพี่เราก็แบบใช้ spend life เต็มที่
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่มีอะไรบ้าง
เอ่อมากใหญ่โตอะไรมากอะไรเงี้ย
มากมายอะไรเงี้ยแต่แต่พอเช็คแบบ voice mail คนโทรมาแบบ
โอ้ในประเทศไทยโด่งดังมากนะตอนนั้นอารู้เลย
เมืองไทยโด่งดัง
โทรมาเยอะมากจนเราตกใจ
ตอนช่วงนั้นเป็นเรื่องเป็นราวมาก แล้วชักก็เลยกลับมาคุยกับกิจบอกว่ากิจ ประเดี๋ยวตอนลงลงลงสนามบินเราแยกกันไปแล้วกัน เพราะว่าเรายังงงๆกันอยู่
อืมให้ให้กิจลงที่อู่ตะเภา
อืม ใช่
ไม่ก็ลงที่เดียวกันว่า
อ๋อลงที่เดียวกัน
โดด
ที่
เออแยกเรือ
โดด
เดียวกันตอนนั้นยังเป็นดอนเมือง
หน่อย
ไม่เขามีคนมารับผมให้แบบว่าให้คนเนี่ยมีมารับเขาออกไปอีกทางหนึ่ง
อยู่ยังไม่เป็น อ่า
รับแบบไปทางพิเศษแล้วก็
แล้วชาก็บอกกิจว่าเรามาพิจารณากันละกัน
ไปเลย
ถ้าเกิดว่าเราจะตอบคำถามนักข่าวว่าเราไม่คบชีวิตจริงเราก็ต้องไม่คบกันด้วยนะ